คลิปนี้คือไฮไลท์ที่ตัดมาจาก stream ในอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปประเภทนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์สอบถามในคำถามที่เพื่อนๆอยากถามได้นะครับและถ้าใครอยากติดตาม live stream แบบนี้ก็ยังไงกดติดตามไว้นะครับ ถ้ามี stream เนี่ยจะมีแจ้งเตือนให้ทราบนะครับ หรือไม่ก็ติดตามที่แฟนเพจด้านล่างใต้คลิปได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผม
ก็ยังจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเป็นเพื่อนๆสายฟรีที่เพิ่งเริ่มภายในปีนี้เนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อยนะครับกับการที่แบบอย่างนี้ถ้าคุณเพิ่งเริ่มอ่ะมันมันนานแน่ๆกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับแต่มันก็อย่างที่บอกอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวละครเนี้ยกว่าจะได้ขนาดเนี้ยมันก็เล่นมาตั้ง สี่ห้า ปีแล้วนะครับ คือนึกออกมามันก็เมื่อปีสองปีก่อนเลขแดงก็ เจ็ดแปดพัน หนึ่งหมื่น เหมือนกันนะครับ เก็ตปะคือมันใช้เวลานานนะครับช่วงช่วงเวลาในการสร้างตัวกว่าที่จะขึ้นหลักหมื่นแรกได้อะมันนานนะครับแต่พอมันขึ้นมาได้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นนะครับข้อดีของคนขยันมันมันมีดีกว่าการเติมเงินคืออะไรคุณผู้ชมรู้ป่ะถ้าคนขยันเริ่มมีอุปกรณ์สวมใส่ไปช่วงหนึ่งแล้วอะเลขแดงอะมันจะไปไกลได้ไวมากเหมือนคุณหนึ่งอะคุณหนึ่งคือขยันมากใช่ป่ะไม่จำเป็นต้องเติมเยอะอะขอแค่ขยันเล่นอะตอนนี้เลขแดงคุณหนึ่งคือของไปไกลมากดีไม่ดีแบบไปไกลกว่าผมเยอะแล้วถูกป่ะของ Thunder ก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ของ Thunder คือเลขแดงอะสาม สามหมื่นแปดใช่ไหมคุณผู้ชมซึ่งถ้านับจริงๆอ่ะอีกนิดเดียวแซงผมแล้วนะครับถูกป่ะมันแตกต่างกันตรงที่ตรงที่อะไรรู้ป่ะตรงที่แบบ Thunder แทบไม่ได้ไม่ได้เติมเงินเลยหลังจากที่กิจกรรมโหกี่ปีแล้วไม่รู้เอาง่ายๆคือถ้านับจริงๆก็คือไม่เติมเลยนะครับต้องใช้คำว่าไม่เติมเลยตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงช่วงเนี้ยกิจกรรมล่าสุดนี้ก็ยังไม่ได้เติมนะครับแล้วทีเนี้ยคุณลองดูสภาพดูนะตอนนี้เลขแดงเขาขนาดนี้แล้วอะแล้วมันจะมีวันที่เขาแซงผมแน่ๆหมายความว่าอะไรอะหมายความว่าผมผมเล่นน้อยกว่า Thunder ขนาดไหนอะจนถึงว่าที่ว่าเลขแดง Thunder แซงผมไปเอ้ยจะกำลังจะแซงผมไปขนาดนี้แล้วอะคุณผู้ชมคุณคิดดูโคตรโคตรขยันอะผมใช้คำนี้จริงๆนะนี่คือคลิปเนี้ยนั่นแหละจุดประสงค์ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อเหตุการณ์นี้เลยก็คือเราเอ้ยจริงๆคลิปนี้ตัดไปลงไฮไลท์วันจันทร์อังคารได้เหมือนกันนะเนี่ยนั่นแหละคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้เลยว่าเอ้ยถ้าคุณเป็นผู้เล่นสายฟรีอ่ะผมยังยืนยันคำเดิมว่าคุณเล่นได้นะเพียงแต่ว่าคุณขยันได้เท่านี้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับคือถ้าเล่นจริงๆอ่ะถ้าถ้าคุณเล่นเกมนี้จริงๆอ่ะโหผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวครับนึกออกปะแต่โอเคจะมีปัญหาเรื่องของการไม่เล่นอ่ะมันเลยทำให้ของไม่ขยับนะครับแต่แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะมันก็จะยากแหละต่อให้ขยันแค่ไหนมันก็จะยากมากในช่วงแรกเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำก็เหมือนเหมือนที่เราเคยพูดกันอ่ะเราเราเราใช้เวลาในการเก็บตัวละครปีแรกอ่ะให้มันเกินเลเวลสองร้อยมีของพื้นฐานอ่ะถ้าตีมันเป็นมูลค่าอาจจะใช้เงินสัก สองพัน ถึง ห้าพัน ถ้าผู้เล่นใหม่ที่แบบอยากจะเป็นสายฟรีในอนาคตคุณยอมลงเงินสักก้อนหนึ่งก้อนเดียวแล้วคุณค่อยๆเล่นอ่ะสี่ห้าสามสี่ปียังไงเกมก็ยังอยู่คุณเชื่อผมเด็กคุณก็เล่นไปเถอะถ้าคุณเล่นแล้วมันสนุกอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องเติมทีเดียวเปี้ยง สามสี่หมื่น ห้าหกหมื่น เจ็ดแปดหมื่นถูกป่ะคุณค่อยๆเติมแบบคุณเติมรอบเดียวรอบแรกจบเลยยังได้เลย สองสามพันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คุณคุณอยากเป็นสายฟรีคุณก็สบายครับอย่างนั้น แต่อันนี้คือแค่บอกเป็นแนวทางเฉยๆแล้วแบบไม่จำเป็นต้องทำตามเป๊ะๆก็ได้เพราะว่าถ้านับจริงๆตัวละครเนี้ย ถ้าเป็นตัวละครอ่ะมันฟรีมากเลยนะครับมันแบบมันมาจากการเอาของตัวละครอื่นที่เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเปิดตั้งแต่สมัยเอเชียซอมอ่ะตั้งแต่สมัยนู้นเลยอ่ะมันรวมรวมรวมกันนะครับในดีเดียว คือไม่มัน Thunder ต้องบอกว่า Thunder ไม่ได้แค่ขายของในเกมนะ Thunder มันรับพวกของที่แบบมันมีคนขายถูกๆอ่ะสมมุติสมมุติเฉยๆนะสมมติว่ามันมีคนตั้งขายเอ่ออะไรเดียเข็มขัดละกันสมมติเข็มขัดเข็มขัดบวกเจ็ดอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เอ็ม ราคาตลาดกลางๆอ่ะแล้วมันมีคนขายร้อยร้อยแปดสิบอ่ะ Thunder ก็รับไปขายนะนึกออกปะคือคือเขาเช็คตลาดแล้วเขา on ตลอดนะครับ อาจจะ on ตัวนี้บ้างตัวเด็กบ้างแต่ความหมายคือเขาเช็คตลาดตลอดแล้วก็พวกร้านค้าลิง Apple ลิงเงี้ยก็มีไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเพราะ ไอ ดี ผมมีตั้งหลาย ไอ ดี ที่ว่าที่ผมให้ Thunder ทิ้งไว้ก่อนนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกว่าความขยันน่ะมันมัน มันเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ความสม่ำเสมอก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ดวงก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันอย่างเท้าอ่ะตอนนี้เพิ่งอัพมาเป็นเท้าแอมสามรูใช่ป่ะ มืออย่างเงี้ยเพิ่งอัพใช่ป่ะก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้นะครับก็ใส่แอมเจ็ดแอมแปดแอมสิบสี่อย่างเงี้ยนึกออกว่าแบบใส่แค่แบบของรูเดียวม่วงๆโง่ๆบวกเจ็ดอ่ะเหมือนที่ผมเคยพูดว่าถ้าคุณรู้วิธีการทำของในเกมเนี้ยคุณจะเล่นง่ายขึ้นมากเพราะว่าคุณจะไม่ต้องทำของแล้วขายทำแล้วขายทำแล้วขายคุณสามารถทำแล้วชุดเดียวจบ คุณรู้ว่าคุณต้องเก็บเงินเพื่อทำอะไรอ่ะมันจะไวแล้วมันจะง่ายขึ้นมากเพราะว่า ถ้าเปรียบเทียบกับการที่เราเอาเงิน สามพัน เอ็ม ไปกระจายซื้อของทั้งตัวแล้วพอเวลาเปลี่ยนอ่ะต้องเปลี่ยนทั้งตัวอย่างเงี้ยกับการที่เราเอาเงินแค่หลัก เจ็ดแปดร้อย เอ็ม สองสามร้อย เอ็ม ซื้อของทั้งตัวแล้วก็เก็บเงินก้อนใหญ่ให้ครบ สี่ห้าพัน เพื่อซื้อของชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นอ่ะเวลาเปลี่ยนอ่ะมันจะเปลี่ยนทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วมันจะถูกกว่านะครับมันไม่ต้องเปลี่ยนหลายรอบ อย่างแรกนะป่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะซื้อหัวชิ้นแรกอาวุธมาปุ๊บเสื้อค่อยๆเปลี่ยนมือค่อยๆเปลี่ยนเท้าค่อยๆเปลี่ยนมันเปลี่ยนทีละชิ้นนะครับมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้ามองกลับไปในมุมของผู้เล่นใหม่อ่ะผมก็แนะนำในในหลักการที่คล้ายๆกันว่าถ้าคุณอยากให้มันแบบพอที่จะลงดันได้แบบเล่นได้ คุณก็ต้องหาอะไรมาชดเชยในช่วงระยะเวลา สามสี่ ปีที่ผู้เล่นสายฟรีเขาบิวตัวละครเขาสร้างฐานตัวละครกันมาขนาดนี้เพราะอย่างที่ผมบอกว่าตัวละครของ Thunder มันไม่ได้มีแค่ตรงนั้นนะครับมันมี merit นึกออกปะถึงแม้มันจะยังไม่ตันแต่ว่า merit เนี่ยเยอะกว่าตัวหลักผมแน่นอนนึกออกว่าถ้าใครจำได้คือตัวหลักผมแม่ง merit มีเท่าไหร่เองนิดเดียวเองถูกป่ะเราเราทำมาแบบแค่นิดเดียวเองอะแล้วก็ ในส่วนของเลเวลตัวละครอีกคอลเลกชันอีกอะไรเงี้ยซึ่งความหมายก็คือว่า เอ่อ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นสายฟรีที่เพิ่งนับหนึ่งใหม่คุณก็ต้องมานั่งย้อนสร้างพื้นฐานใหม่เหมือนที่ผู้เล่นคนอื่นเขาทำมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบจะเป็นผู้เล่นสายฟรีแล้วตามให้ทันภายในอาทิตย์แรกเดือนแรก สองสาม เดือนแรกอ่ะมันยากถ้าคุณไม่ใช้เงินโปะแต่ผมไม่ได้บังคับให้ใช้เงินโปะนึกออกปะผมแค่ให้คุณใช้ความอดทนแล้วก็ใช้เวลาในการเล่นกับมันให้นานซึ่งมันจะนานแน่ๆนะครับเพราะว่าอย่างผู้เล่นเก่าๆเรายังใช้เวลากันเป็นปีๆเลยนะครับ ก็นั่นแหละ แค่อยากจะยืนยันคำเดิมให้ผู้เล่นสายฟรีใหม่ๆ หรือว่าผู้เล่นใหม่ทุกคนได้เข้าใจว่าเกมเนี้ยมันยังไปได้ถ้าคุณมาเล่นใหม่คุณตามทันแน่ แต่สิ่งที่คุณต้องจ่ายให้กับตัวเกมอ่ะมันไม่ใช่เงิน มันคือความขยันและความอดทน ซึ่งการจ่ายเงินอ่ะมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มันไปไวขึ้นเท่านั้นเอง ความประหยัดของ Thunder มัน beyond กว่าผมตรงที่ว่าคือมันมันไม่ผมว่าหลายคนก็ทำก็คือสมมติว่าเราลงดันอ่ะคือวิธีที่จะประหยัดงบจากการลงดัน ถ้าคุณอยากจะเป็นสายฟรีและ save เงินทุกบาททุกสตางค์ให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างแรกเลยแน่นอนคุณต้องเอา buff buff จากอาชีพเพื่อนๆคนอื่น หรือแบบเข้าไปกด buff เกจ buff อ่าเดี๋ยวนี้มันมีเกจเกจคนเดียวใช่ไหมก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ว่าสิ่งที่ Thunder ทำแล้วแบบผมก็เชื่อว่ามีหลายๆคนทำเหมือนกันแต่ผมอะจะไม่ทำเพราะว่า มันมันมันขี้เกียจอะมันเสียเวลาแต่ว่า Thunder จะทำก็คือสมมติว่าเราลงดันมาแล้วอันนี้อันเนี้ยเกจเราเต็มเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเราไปลงดันใหญ่ๆแล้วเกจเราหมดเหลือแค่แบบหนึ่งเม็ดสองเม็ดอะสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะไปลงดันแบบ hard เพราะว่าแบบ hard ไม่ต้องใช้เกจจบไวต้นทุนน้อยออกมาปุ๊บเกจเต็มไม่เต็มก็ลงใหม่นึกออกปะ get ปะนั่นนั่นคือสิ่งที่ Thunder ทำแล้วผมไม่ทำที่ผมจะสื่อก็คือว่ายาเกตอะ ประหยัดได้เขาจะประหยัดถ้าไม่กด ได้เขาก็จะไม่กด เพราะถ้าเป็นเราถ้าเป็นผมผมกดอยู่แล้วนะครับเม็ดสองเม็ดสี่ห้าแสนผมกดหมดแต่ว่า Thunder อย่างที่ผมบอกวิธีการเล่นแล้วให้มีเงินทุกดอกแบบยังอยู่ครบแล้วได้กำไรมากขึ้นอ่ะการไม่กดยาเกตก็คือหนึ่งในวิธีการให้ได้กำไรเยอะขึ้นนะคุณลองนึกว่าถ้าลงดันหนึ่งรอบแล้วคุณกดยาเกตสามขวดอย่างเงี้ยคุณหายไปละกี่แสนถูกป่ะ get ไหมความหมายคือตรงนี้นะครับมันอาจจะยอมแลกมาด้วยการเสียเวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนิดหน่อยอะไรเงี้ยนั่นน่ะคือสิ่งที่ความแตกต่างที่ผมกับ Thunder มีไม่เหมือนกันก็คือเขา save ทุกดอกที่เขาจะทำให้เขาได้เงินคืนมาอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างดันในส่วนของแบบพวกดันที่ต้องใช้หิน ดี วาย กับหิน Chaos ในการลงอ่ะ ถ้าเป็นผมคุณก็จะเห็นเลยผมจะไปซื้อจากตลาดใช่ป่ะแต่สิ่งที่ Thunder ทำคืออะไรเขาฟาร์มแล้วเขาเก็บเห็นป่ะเขาเก็บเป็นเศษไว้เพราะว่าในอย่างนี้ช่วงเนี้ยคือสมมติคืนนี้ Thunder กลับบ้านมาใช่ไหมพรุ่งนี้ Thunder กลับบ้านมาอาจมันอาจจะกลับมาก่อนหลังเที่ยงคืนเพราะว่าถ้ามันฝากผมลงดันปีกเนี่ยคือมาไม่ทันเที่ยงคืนแน่ๆ Thunder สิ่งที่เขาฝากเขาทำแน่ๆก็คือเขาจะลงใจเขียว ดี วาย แล้วเก็บเศษไว้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งด้วยในคลังแบบช่วงก่อนอันเนี้ยคลังกิวอะที่เขา craft เก็บไปแล้วบางทีมันเป็นร้อยเป็นพันเม็ดนะครับนั่นแหละความหมายคือเขาเขาฟาร์มเก็บแล้วเขาก็ถ้ามันราคาดีมากก็ขายถ้าราคากลางๆก็ก็เอามาใช้นั่นแหละคือสิ่งที่เขาทำเขาใช้เงินทุกบาทในเกมหมายถึงว่า item ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดแบบสมมติว่าแบบเอ้ยอันนี้ขายชิ้นนี้ได้แค่นี้อันเอาไปบวกบวกมูลค่าเพิ่มด้วยการที่แบบไปซื้อใบดันแล้วก็ไปลงดันอะไรเงี้ย feeling ประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นผมคือผมขายหรืออย่างหินขาวอย่างเงี้ยถ้าเป็นหินขาวคือบางทีขายเม็ดนึงได้แปดแสนงั้นรอกิจกรรมกิจกรรมไม่มาก็ไม่ขายก็ขายของอย่างอื่นซึ่ง เหมือนที่ผมบอกครับผมพูดไปตอนต้น stream แล้วครั้งหนึ่งว่าความแตกต่างของคนที่ เป็นสายฟรีคุณต้องทำใจให้ได้ก็คือคุณจะไม่จำเป็นต้องรีบทำอย่าง Stellar ถามว่าลงดันมา drop ของให้ทำไหมมันมีนะเนี่ยว่าพวกของแอมพวกของฟอร์ทัลสามารถย่อยแล้วก็ทำได้ แล้วอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเลยครับคือขายไปตั้งแต่ระบบ Stellar เข้าอ่ะน่าจะแบบสี่ห้าร้อยชิ้นแล้วมั้ง นึกออกปะคือมันเยอะมากแล้วคนลงดันทั้งวันอ่ะคุณ
อย่างที่ผมทำใน ไอ ดี ของที่ผมเล่นกับคุณเคนอะอันพวกเนี้ย เจ็ด แปด เอ็ม ห้า หก เอ็ม สี่ เอ็ม ผมย่อยทิ้งหมดเลยนะ ผมไม่ขาย เพราะว่าผมอยากทำเดลล่าซึ่งผมก็ยังทำได้ไม่เยอะ แต่สิ่งที่คนเล่นสายฟรีควรทำคืออะไรที่มันทำเงินได้อะแม้จะเป็นหลัก M ต้นๆอย่างเงี้ยคุณก็ควรขาย แล้วนี่คือสิ่งที่ Thunder ทำก็คือพอได้เงินก้อนแรกเขาได้เงินมา ห้าหกร้อย เอ็ม ใช่ป่ะแทนที่จะไปซื้อของเขาก็ยังนะเขาก็มาซื้อเมี่ยมปีก ไม่จำเป็นต้องเติมเงินเนอะวะไม่จำเป็นต้องต้องเติมเงินก้อนก้อนหนึ่งเพื่อซื้ออาจจะถ้าเติมเงินก้อนหนึ่งคุณก็จะประหยัดไปได้ สี่ห้าร้อย เอ็ม ในเกม แต่ว่า Thunder มันก็เอาเงิน M ในเกมไปซื้อ voucher แล้วก็เอา voucher มาซื้อเมี่ยม แล้วพอซื้อเมี่ยมปีกก็ใช้ให้คุ้มด้วยการที่ขายทุกอย่างที่มันขายได้ เพื่อเอาเงินคืนมาเหมือนที่ผมบอกครับว่าขยะบางอย่างอาจจะดูเหมือนว่าสี่ห้า เอ็ม เองแต่ร้อยอันมันก็สี่ห้าร้อย เอ็ม เหมือนกันนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ถ้าคุณเป็นสายฟรีคุณต้องอดทนแบบขายให้ได้และขายให้ออกนะครับมันจะเป็นเงินก้อนที่จะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ